อันนี้คือเล่าเล่นๆเล่นๆเลยนะคะแบบ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่นั้นถูกใจหนูให้มองยังไงก็ไม่เบื่อในลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะไหว
อย่าไปฟ้องแม่โมบายนะ คือแม่โมบายอ่ะมันพูดคือแก้วไม่รู้ว่าแม่พูดเล่นหรือพูดจริงระดับไหนนะแต่ว่าก็ได้ไปพูดเล่นๆแหละประมาณว่า
ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อ
หนูจะไปกับพี่เขาทำไม แบบ พี่เขาจะไปกับแฟนหรือเปล่าแบบว่า
มาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
เหมือนแบบโมบายจะมาเป็นตัวขอคออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆ
เดี๋ยวนะแม่ คือรู้สึกแบบ แม่ล้อเล่นปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกก็เนี่ยจะไปกันสองคนแล้วแม่บอกไปกันสองคนหรอมันจะปลอดภัยหรือเปล่าอะไร
โอ้ แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมก็ฉันเย้ายวนสายตาที่เธอมองกวาดเรากับเหมือนเธอนั้นเชิญชวนโอ้ใจเอ
แม่หนูจะไปกับลูกแม่เนี่ยแหละค่ะแม่จะให้หนูไปกับใครนะคะ คือแบบ ถ้าไม่มี BNK ก็คือ้ไม่มีใครแล้วตอนนี้เพราะแบบเพื่อนไม่ครบแล้วตอนนี้ก็คือ
ย ก็ไม่ได้อยากกับเป็นเสือ
จะกินข้าวจะดูหนังอะไรเงี้ยก็คือมีแต่โมบายปูเป้น้ำหนึ่งอะไรเงี้ยเท่านั้นเลยก็คือแบบเรามีแต่เพื่อนๆเราใช่ไหมคะแม่หนูจะไปกับลูกแม่เลยนะคะแม่จะให้หนูไปกับใครนะคะ ก็คือสุดท้ายโมบายก็ขอแม่สำเร็จก็เลยได้ไปกันสองคน